ครับผมต้อนรับสู่การเรียนการสอนนะครับผ่าน Internet ออนไลน์นะครับ อีกช่วงหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เราก็กำลังศึกษาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Java Programming ใช่ไหมครับ ก็เกี่ยวกับเรื่อง Java พื้นฐานนะครับ วันนี้ก็จะเป็น Java พื้นฐานนะครับ เราก็เรียน Java ขึ้นไป เราเรียน Java กันไป ประมาณครั้งสองครั้งแล้วนะครับ ก็จะมีเนื้อหาบทเรียนพื้นฐานกันมานะครับ เราก็จะเป็นการเรียนการสอนผ่าน Internet ออนไลน์นะครับ ก็อยู่ที่ไหนเราก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ขอให้มี Internet ต่อเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ต่อไป อาจจะ ไปมหาลัยแต่ว่าไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ใช้พวก อะไรนะ iPad นั่งเรียนนะครับ ก็หรือว่า ต่อไปมหาวิทยาลัยหรือว่าอาจารย์นี่ก็อาจจะ ตกงานมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า ระบบ Internet ออนไลน์อะไรพวกนี้มันเข้ามาช่วย แล้วก็ต่อไประบบคอมพิวเตอร์มันก็จะเหมือนมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ ประสิทธิภาพสูงกว่าการสอนของอาจารย์บางคนใช่ไหมครับ เพราะว่าอาจารย์บางคนสอนก็เขาเรียกอะไรปิ้งแผ่นใสนะครับ ก็ปิ้งไปปิ้งมาใช่ไหมครับ ปิ้งแผ่นใสนะครับ แล้วก็ พูดมองแต่กระดานแล้วก็พูดพูดพูดหันมาอีกทีหนึ่งก็นักศึกษาก็หลับไปครึ่งห้องนะครับ งั้นต่อไปการเรียนการสอนมันก็จะเนื่องจากระบบคอมพิวเตอร์ต่อไปจะดีขึ้น ดีขึ้นมากๆนะครับ จนทำให้เราสามารถจะ ติดต่อ interactive กับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ เราสามารถจะ เรียนบทเรียนออนไลน์นะครับ โดยไม่ต้องมีอาจารย์สอนนะครับ ก็คือเป็นบทเรียนแบบ interactive ที่มีความสามารถสูง เราเรียนไปแต่ละบท แล้วก็อาจจะมี quiz มีคำถามมีอะไร สอดแทรกมีวิดีโอโชว์ขึ้นมาให้ดู หรือมีข้อมูลอะไรมาให้เราดู แล้วก็การเรียนการสอนก็จะสนุกตื่นเต้นใช่ไหมครับเหมือนเล่นเกมใช่ไหมครับเหมือนเล่นเกม ปัจจุบันเหมือนเล่นเกมเด็กที่เล่นเกมออนไลน์เขาติดกันก็เพราะว่ามันสนุกใช่ไหมครับเล่นแล้วมันสนุก ถ้าการเรียนการสอนมันสนุกแบบนั้นก็ทำให้คนเราก็อยากเรียนอยากสอน อยากเรียนรู้ในเรื่องที่มันสนุกใช่ไหมครับงั้นระบบ การเรียนการสอนต่อไปนี้ ถ้ามันทำได้สนุกตื่นเต้นนะครับ งั้นแต่ละวิชาต่อไปนี้ก็จะอาจจะเป็น Application หนึ่งใช่ไหมครับบน Android บน iPad นะครับ เป็นแอปหนึ่งเรียน Java เรียนอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเรียนภาษาอังกฤษอะไรที่มันเป็น Application ตัวหนึ่งก็จะอาจจะมีอาจารย์ซึ่งเป็นเหมือนตัวไอน์สไตน์ขึ้นมานะครับ เหมือนหนังเรื่องหนึ่งที่เคยดูอะไรนะ AI หรือเปล่าครับ ที่เป็น Artificial Intelligence ใช่ไหมที่มันมีเหมือนระบบคอมพิวเตอร์เหมือนมีตัวไอน์สไตน์ขึ้นมาแล้วก็สอนสอนสอนอยากรู้อะไรพิมพ์ข้อมูลเข้าไปก็สอนสอนสอน interactive กันได้เลยเป็นสามมิติอีกใช่ไหมครับ โอเคงั้นเรากลับมาเรื่องของเราว่า ตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะครับในส่วนของ Java Programming พื้นฐานนะครับ เมื่อกี้เราก็พูดถึงส่วนต่างๆไปแล้วใช่ไหมครับ เกี่ยวกับ ข้อมูลพื้นฐานทั้งหลายแหล่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานทั้งหลายแหล่การตั้งชื่อข้อมูลนะครับ การกำหนดค่าตัวแปรนะครับ อันนี้เราก็จะมาพูดถึงค่าคงที่กันนะครับ ค่าคงที่นะครับ ค่าคงที่เป็นยังไงนะครับ โอเค ค่าคงที่นะครับ ค่าคงที่นะครับ การประกาศค่าคงที่นะครับ โดยการใส่ keyword เข้าไปตัวหนึ่งนะครับนำหน้าคำสั่งประกาศนะครับนำหน้าคำสั่งประกาศชื่อ โดยจะมีรูปแบบดังนี้นะครับ Final นะครับ ก็จะมี keyword คำว่า final data type แล้วก็ constant name นะครับ แล้วก็เท่ากับ expression นะครับ ก็เท่ากับว่าเมื่อกี้ที่เราประกาศเนี่ยจะไม่มี final ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามี final เพิ่มเข้าไปตัวหนึ่งเป็น keyword นะครับ final นะครับ เป็นคำสงวนของ Java final นะครับ แล้วก็ data type data type ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ที่มี อะไรบ้างนะครับ data type มี byte ใช่ไหมครับ มี integer ใช่ไหมครับ มี short มี long มี float มี double ใช่ไหมครับ มี boolean ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น data type เมื่อกี้ที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย constant name นะครับ ค่าคงที่นะครับ แล้วก็เท่ากับ expression expression ก็คือจะเป็น ตัว ค่าต่างๆนะครับ เป็นการคำนวณหรือเป็นค่าต่างๆ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประกาศของค่าคงที่นะครับ ก็จะ แต่ว่าต้องมี final นะครับ final ก็หมายถึง ค่านี้เป็นค่าเดียวตลอดทั้งโปรแกรมนั่นเองนะครับ ก็คือเป็น final ไม่มีการแก้ไข ค่านี้อีกแล้วนะครับ เป็น final นะครับ เป็นค่าคงที่ ทั้งโปรแกรมก็ใช้ค่าคงที่นี้ หรือใช้ค่าคงที่ที่เป็น expression นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ final integer นะครับ integer เป็นตัวแปรชนิดอะไรครับ เป็นตัวแปรชนิดอะไร เป็นตัวแปรชนิดจำนวนเต็มจำนวน 32 บิตใช่ไหมครับ มีค่าสูงสุดได้ถึงเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ที่เราดูกัน2ล้าน2,000 ล้านนะครับนะ ก็คือ เราก็ กำหนดค่า เป็น ค่าคงที่ final เป็นแบบ จำนวนเต็ม integer ชื่อ constant name นี้ก็คือ minimum เท่ากับ 4 ดังนั้นตัวแปร minimum นี้จะเป็นค่า 4 ตลอดทั้งโปรแกรมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็อย่าลืมปิดด้วย อะไรครับ semicolon นะครับ ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ final double นะครับ ก็จะมี final เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี ตัวแปรชนิด double นะครับ ตัวแปรชนิด double เป็นยังไงนะครับ ตัวแปรชนิด double เป็นไง ส้มว่าไง ตัวแปรชนิด double เป็นยังไง เชอรี่ครับตัวแปรชนิด double ตัวแปรชนิด double ก็จะเป็นนะครับตัวแปร ขนาด เป็นตัวแปรทศนิยมใช่ไหมครับ32 64 บิตเลยนะครับอันนี้นะครับไม่ใช่32เป็น64นะครับถ้า32น่าจะเป็น float ใช่ไหมครับ เป็นตัวแปรทศนิยม64 บิตนะครับ ก็ ชื่อ constant name ก็จะเป็น min แล้วก็ underscore gpa ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วตามหลักที่เราเรียนรู้เมื่อกี้นี่คือค่าคงที่ต้องตั้งด้วยตั้งตัวยังไงฮะตั้งต้นด้วยตัวใหญ่ทั้งหมดนะอันนี้เขาตั้งต้นตัวเล็กก็จริงๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าตั้งต้น เขียนด้วยตัวใหญ่ทั้งหมดเราจะเข้าใจว่าอ๋อนี่เป็นค่าคงที่นะครับ งั้นก็ minimum GPA ก็ เท่ากับ2เกรดต่ำสุดต้องเป็น2ถ้าใครต่ำกว่า2ก็ต้องมีปัญหาใช่ไหมครับ ต้องรีบเร่งให้มันขึ้นมากกว่า2นะครับแล้วก็สุดท้ายปิดด้วย semicolon ใช่ไหมครับ ขอบเขตของตัวแปรและค่าคงที่นะครับขอบเขต ของตัวแปรนะครับ ตัวแปรและค่าคงที่นะครับซึ่งประกาศขึ้นนะครับสามารถจะใช้งานได้ภายในบล็อก ที่อยู่ใน วงเล็บปีกกาใหญ่แล้วก็วงเล็บปีกกาเล็กเท่านั้นนะครับ หรือว่านะครับ หรือว่าเป็น ปีกกา ไม่สวยเลย ปีกกานะครับ สมมุติเราใช้ ปีกกา ใหญ่เกิน ไม่เป็นไรครับก็ คือภายในบล็อกปีกกาเท่านั้นเองนะครับการประกาศตัวแปรหรือค่าคงที่เนี่ยมันก็คือใช้ในบล็อกปีกกาเท่านั้นถ้านอกเหนือไปจากนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราประกาศไว้ ที่บนคลาสเลยนะครับก็คือจำได้ไหมครับการประกาศคลาสก็คือ modifier ใช่ไหมครับแล้วก็คลาสนะครับแล้วก็ชื่อคลาสนะครับแล้วก็วงเล็บปีกกาใช่ไหมครับถ้าเราประกาศค่าตัวแปรไว้ตรงหลังวงเล็บปีกกานี้ก็คือใช้ได้ทั้งคลาสเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไป ประกาศค่าตัวแปรหรือค่าคงที่นี้ไว้ใน method นะครับ method ก็จะมีวงเล็บปีกกาเหมือนกันดังนั้นก็จะใช้ในส่วนของ method นะครับ ถ้าออกไปนอก method ก็อาจจะค่านี้อาจจะไม่ถูกต้องหรือ error ได้ใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะ งั้นค่าตัวแปรหรือค่าคงที่จะประกาศขึ้นก็ต้องอยู่ในวงเล็บปีกกาหรือว่าอยู่ในบล็อกคำสั่งเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา โอเคนะครับ ภาษา Java แบ่งตัวแปรและค่าคงที่ออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ตัวแปรหรือค่าคงที่ที่เป็นคุณลักษณะนะครับของ Object หรือคุณลักษณะของ Class นะครับ ดังนั้นที่คุณลักษณะของ Object เราก็สามารถจะ มีตัวแปรหรือค่าคงที่ได้นะครับ หรือคุณลักษณะของ Class ก็จะมีตัวแปรหรือค่าคงที่ได้เมื่อกี้ที่อธิบายมาแล้วนะครับ ตัวแปรหรือค่าคงที่ที่อยู่ในบล็อกของ Method นะครับ เรียกว่าค่าคงที่ภายในหรือเรียกว่า local constant นะครับ หรือตัวแปรภายในที่เป็น local variable นะครับศัพท์ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะได้อธิบายกันต่อไปนะครับ ก็คือตัวแปรหรือค่าคงที่ที่อยู่ในบล็อกใน method จะเรียกว่า local constant นะครับ หรือว่า local variable นะครับ จบเกี่ยวกับเรื่องข้อมูล นะครับ วันนี้ที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ วัตถุประสงค์ตอนแรกที่ให้เราเรียนรู้กันนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ แนะนำสัญลักษณ์และคำต่างๆ ที่ใช้ในภาษา Java จำได้ไหมครับ แนะนำสัญลักษณ์แล้วก็ คำต่างๆ ใช่ไหมครับ มีคอมเมนต์ใช่ไหมครับ มี identify ใช่ไหมครับ มี keyword ใช่ไหมครับ มี การแยกคำใช่ไหมครับ อันนี้มีค่าคงที่ใช่ไหมครับ มีสัญลักษณ์และคำต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลค่าคงที่ แล้วก็ ข้อมูลพื้นฐานที่ใช้ในภาษา Java นะครับ แล้วก็แนะนำการประกาศคลาสไม่ใช่ประกาศคลาส ประกาศค่าคำสั่งหรือกำหนดค่าตัวแปรนะครับ อันนี้เราก็ที่ได้เรียนรู้ไปนะครับ ตัวดำเนินการประเภทต่างๆนี้เรายังไม่ได้เรียนรู้ไป คงต้องคราวหน้าแล้วมั้งครับ เพราะว่ามันจะเยอะแล้วก็ต่อเนื่องไปนะครับ ก็เป็นอธิบายการแปลงชนิดข้อมูลนะครับ อันนี้ก็คงต้องเป็นคราวหน้าต่อไปนะครับ แนะนำชนิดข้อมูลแบบอ้างอิงนะครับ ข้อมูลแบบอ้างอิงเป็นยังไงนะครับ เราก็จะเรียนรู้ครั้งหน้าต่อไปนะครับ ก็เป็นพรุ่งนี้3 ทุ่มเหมือนกันนะครับ แนะนำคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลส่งข้อมูลนะครับคำสั่งในการแสดงผลอันนี้ก็จะเป็น ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวอย่างของโปรแกรมจริงนะครับ ที่ใช้ใน การกำหนดค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ Eclipse นะครับเหมือนเดิมนะครับ source code ตัวนี้นะครับก็จะเป็น source code ตัวโปรแกรม Money Exchange นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาโปรแกรมนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับหน้าตาโปรแกรมนะครับอันนี้ เดี๋ยวนี้ หน้าตาโปรแกรมนะครับ Money Exchange source code จะอยู่ตรงนี้นะครับหน้าตาโปรแกรม ถ้าหน้าตาโปรแกรมก็จะอยู่ใน ที่เห็นมีเยอะๆตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับก็จะมีเฉพาะส่วนเดี๋ยวให้ดูแบบนี้นะครับโอเค นะครับ ก็จะให้ดูตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็น Money เฉพาะโปรแกรม Money Exchange นะครับส่วนอันนี้จะเป็นโปรแกรม American Share อันนี้โปรแกรม IP Camera นะครับผมก็ยังทำ ยัง error อยู่นะครับอันนี้เป็นโปรแกรมของ อะไรนี่นะครับไม่ต้องสนใจงั้นก็ เรามาดูในส่วนของโปรแกรม Money Exchange นะครับแล้วก็ ส่วน source code นะครับก็ผมก็โหลดมาจาก Internet นะครับเดี๋ยวจะส่ง source code ให้ในทางเมลแล้วกันนะครับ หรือส่งลิงก์ให้ไปดาวน์โหลดก็ได้นะครับ นี่นะครับเรามาดู source code ตัว moneyexchange.java เนี่ยนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ moneyexchange.java นะครับ โอเคนะครับ นะครับ เรามาดูตัว เมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วเรื่องของ identify ใช่ไหมครับ identify ก็นี่นะครับ identify ใช่ไหมครับ identify ก็คือชื่อ class นั่นเองนะครับชื่อ class นะครับ identify ของการ ชื่อตัวแปรอันนี้ก็จะชื่อตัวแปรนะครับ ชื่อตัวแปร btn call ใช่ไหมครับอันนี้ก็ตัวแปรตัวแปรตัวแปรนะครับ ตัวแปรทั้งหลายแหล่นะครับ ถ้าเรามาดูส่วนที่หน้าต่าง outline นะครับหน้าต่าง outline ที่ขวามือสุดเนี่ยนะครับอันนี้นะครับ btn call นี่นะครับ btn call นี่นะครับ เป็นตัวแปรนะครับเป็นตัวแปรชนิด button เป็นตัวแปรชนิดปุ่มกดใช่ไหมครับ ของ Java ของ Android ก็จะมีตัวแปรชนิดเพิ่มมากขึ้นมานะครับกว่า Java พื้นฐาน เมื่อกี้เราพูดถึง Java พื้นฐานนะครับ ก็จะมีตัวแปรไม่กี่ชนิดใช่ไหมครับ แต่ถ้าใน Android ก็จะมี ใน Java ของ Android ก็จะมีตัวแปรที่เพิ่มขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องพวกกราฟิกทั้งหลายแหล่เยอะเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ identify การตั้งชื่อตัวแปรนะครับ เห็นไหมครับ e ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ตามด้วย ทั้งหลายแหล่นี้เหมือนกันนะครับ 3 ตัวเลยนะครับ อันนี้นะครับ นี่เหมือนกันนะครับ identify นะครับ identify นะครับ identify นะครับ อันนี้ identify identify นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเรา 3 ตัวใช่ไหมครับ เราตั้งอันนี้เป็น ดูที่อันนี้นะครับก็คือ private นะครับ private เดี๋ยวเราก็ว่ากันต่อไป private private ก็คือภายใน class ไม่ส่งออกข้างนอกนะครับ radio button ก็คือเป็น data type นะครับ 3 ตัวเลยก็เป็นปุ่มเหมือนปุ่มเลือกใช่ไหมครับ ปุ่มเลือกชนิดเงินเท่านั้นเองนะครับนี่ปุ่มเลือกชนิดเงินแบบ US ดอลลาร์ปุ่มเลือกชนิดเงินแบบยูโร ปุ่มเลือกชนิดเงินแบบเยนนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นโปรแกรมแปลงค่าเงินใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ identify นะครับที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับ การแล้วก็การตั้งชื่อนะครับ การตั้งชื่อคลาสนะครับนี่การตั้งชื่อคลาสนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ การตั้งชื่อคลาสนะครับ การตั้งชื่อ ตัว method นะครับ การตั้งชื่อตัว method อันนี้นะครับ ตั้งชื่อตัว method ลบก่อนนะครับ การตั้งชื่อตัว method การตั้งชื่อตัว method นี่นะครับ method เห็นไหมครับ method นี่นะครับ method on create นะครับ โปรแกรมนี้มีกี่ method ครับจำได้ไหมครับ เราเรียนรู้เรื่อง class เรื่อง method ไปแล้วนะครับ class ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ class money exchange ใช่ไหมครับ และส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ส้มเป็นอะไรเอ่ย ส่วนนี้จะเป็นอะไร อันนี้คือ class ใช่ไหมครับ ส่วนนี้จะเป็นอะไร ตัวแปรนะครับ ตัวแปรหรือเราเรียกว่าอะไรครับ คุณลักษณะใช่ไหมครับ attribute นะครับใช่ไหมครับอันนี้นะครับ ก็จะมี attribute นี่นะครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยนะครับ attribute attribute นะครับ แล้วก็มาถึง method เห็นไหมครับ method on create นะครับ แล้วก็มี method อะไรอีก โปรแกรมนี้มี method หลายตัวนะครับ มี method on create option อีกใช่ไหมครับ มี method option item นี้อีกนะครับ มี method do calculate อีกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับจะ method เนี่ยจะ ขึ้นตั้งชื่อขึ้นต้นด้วยอะไร ด้วยที่เป็นคำกริยาใช่ไหมครับนี่นะครับ เห็นไหมเป็น on นะ on create ใช่ไหมครับ on นี่ก็ on นี่ do calculate ก็คำนวณใช่ไหมครับ มี method อะไรอีก do new do about ใช่ไหมครับ ก็คือทำใหม่ทำใหม่ก็อาจจะเป็นการเคลียร์นะครับ about ก็อาจจะเป็นการ เกี่ยวกับโปรแกรมนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อีก method หนึ่ง ก็จะเป็น do exit ใช่ไหมครับนี่ก็โครงสร้าง แล้วก็ย้อนกลับมาดูโครงสร้างของตัวโปรแกรม Java นะครับ ก็จะมีคลาสนะครับ ก็คือโปรแกรมนี้ก็มีคลาสเดียวใช่ไหมครับ มีคลาสเดียว มีคลาสเดียวใช่ไหมครับ มีหลาย method 1 2 3 4 5 6 7 method ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี ตัวแปร Data หรือคุณลักษณะตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวแปรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปที่เป็นตัวอย่างก็คือ keyword ใช่ไหมครับ keyword มีอะไรบ้างนะครับ keyword มีอะไรบ้างนะครับ ลบก่อนนะครับ keyword คืออะไร keyword ก็คือคำสงวนของ Java ใช่ไหมครับ keyword อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ keyword นี่นะครับ keyword package ใช่ไหมครับ import public class นี่ก็คือเป็น keyword public void super อันนี้นะครับเป็น keyword นะครับ new นี่นะครับ keyword false keyword เห็นไหม keyword มันก็จะเหมือนมีสีม่วงๆนี้ออกมาให้ใช่ไหมครับ keyword นะครับ โอเค keyword นะครับ แล้วเราเรียนรู้อะไรอีกครับ keyword แล้ว เราเรียนรู้อะไรอีกเอ่ยนะครับ ข้อมูลค่าคงที่มีไหมโปรแกรมนี้ค่าคงที่ อันนี้ตั้งตัวแปรเป็นแบบ double ใช่ไหมครับ ตัวแปร double แล้วก็ money value เท่ากับ0นะครับ ที่เราเรียนรู้ไปแล้วคือการประกาศ ตัวแปรใช่ไหมครับ ประกาศตัวแปร อันนี้ชนิดตัวแปร double ใช่ไหมครับ ชนิดตัวแปร double นะครับ ชนิดตัวแปร double นะครับ แล้วก็ ชื่อตัวแปรใช่ไหมครับ แล้วก็กำหนดค่าใช่ไหมครับ อันนี้ อันนี้เหมือนกันอันที่2นะครับ ตัวแปรเหมือนกันตัวแปรแต่เป็นแบบ string นะครับเป็นแบบข้อความนะครับ money label นะครับแล้วก็ จะมีวงเล็บเครื่องหมายอยู่ข้างในก็คือไม่มีค่าอะไรแต่เป็นเหมือนว่างเปล่าแต่เป็นข้อความ string นะครับหรือว่าอันนี้อันนึงเป็น double เหมือนกันนะครับ ตัวแปรชนิด double นะครับข้อมูลชนิด double นะครับชื่อตัวแปรแล้วก็ตั้งค่าให้เป็น0เริ่มต้นนะครับ โอเคนี่ก็คือเป็นการประกาศค่าตัวแปรนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ อีกนิดนึงนะครับเรื่องของส่วนที่เป็น ตัวเลขฐาน 16 กับตัวเลขฐาน 10 นะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างไอตัว ASCII ให้ดูนะครับ ขอปิดก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวตัวผมจะให้ดูตัวอย่างเขาเรียกตาราง ASCII นะครับตาราง ASCII ก็คือจะเป็นตารางของค่าตัวอักษรหรือค่า character นะครับค่า character ต่างๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับอยู่ในไฟล์ของผมนะครับ ASCII table ASCII table นะครับ เจอแล้วนะครับ ASCII table นะครับ ก็ตัวเลขฐาน 16 นี่ก็จะมีความจำเป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเราเขียนโปรแกรมพวกติดต่อกับฮาร์ดแวร์หรืออะไรเงี้ยมันจะมีตัวเลขฐาน 16 นะครับซึ่งเป็นค่าต่างๆในเลขฐาน 16 อย่างเช่น เกี่ยวกับพวก IP address หรือ MAC address นะครับที่เป็นเลขฐาน 16 ใช่ไหมครับงั้นบางทีเราก็ต้อง ดูค่าด้วยนะครับเพราะมันมีบางอย่างที่ติดต่อกับฮาร์ดแวร์มันจะเป็นเลขฐาน 16 นะครับ นี่เราก็มาดูเกี่ยวกับตัว ใหญ่ไปหน่อย โอเค อันนี้ก็จะเป็นตาราง ASCII นะครับก็คือค่า ASCII ต่างๆนะครับ ที่เห็นตรงนี้ ด้านซ้ายมือสุดนี่คือเลข 2 ใช่ไหมครับเลข 2 เลข 2 ฐาน 10 นะครับเลข2ฐาน 10 นะครับ ก็เท่ากับเลข 2 ฐาน 16 นะครับอันนี้เป็นเลขฐาน 16 นะครับ เลขเดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ เลขฐาน 10 ใช่ไหมครับ0เลขฐาน16 hex เนี่ยนะครับแล้วก็เลขฐาน8เลขฐาน8เราคงไม่ต้องสนใจนะครับ เรามาดูที่ เลขฐาน10นะครับเลขฐาน10ถ้าเป็นตัว10ใช่ไหมครับเลขฐาน16จะเป็นตัว A นะครับ แล้วก็ค่าของ character ก็คือจะเป็นค่า LF ก็คือเป็นค่า feed line นะครับ feed line ก็คือ ย้อนกลับมาตำแหน่งที่1นั่นคือค่า home นั่นเองนะครับ ค่า home ค่าปุ่ม home นั่นเองนะครับนั่นคือว่า ถ้าเราจะใช้ค่าปุ่มกดปุ่ม home ก็คือย้อนกลับมาที่ตัวแรกสุดของบรรทัดเนี่ยนะครับก็คือ line feed เนี่ยนะครับ เราต้องใช้ค่า character LF ก็คือค่าเขาเรียก feed line เนี่ยนะครับ line feed เนี่ยนะครับ ซึ่งมีค่า เลขฐาน16นะครับตัว A ไม่ใช่มีค่าเลขฐาน16คือค่า A ก็คือเท่ากับเลขฐาน10ค่า10นั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นตัว character นะครับถ้าเราทำอะไรเกี่ยวกับตัว character อย่างเช่นแสดงผลออกหน้าจอหรือแสดงผลอะไรเงี้ยเราต้องใช้ตัว character ในการแสดงผลนะครับ ซึ่งค่าตัว character เนี่ย มันจะไม่ใช่ค่าตรงๆกับค่าตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับคราวนี้เรามาจะดูตัวอย่างตรงตัวนี้นะครับ ตัว A นะครับตัว A ตัว A นี่นะครับตัว A ถ้า character ของค่าตัว A นะครับ ค่าตัว A ก็คือค่าตัว A ที่แสดงผลบนหน้าจอนะครับจะมีค่าเท่ากับ 41 เลขฐาน 16 นะครับ แต่จะมีค่า 65 เท่ากับเลขฐาน 10 นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเลข ASCII นะครับ เมื่อกี้ในตัวอย่างที่เราเรียนก็จะมีถ้าเราจะกำหนดให้ตัวค่าตัว A ตัว character A ออกไป หน้าจอเนี่ยเราต้องกำหนดด้วยเครื่องหมายคำพูดแล้วก็ A แล้วก็ปิดเครื่องหมายคำพูดใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็น ตาราง ASCII เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ให้เรียนรู้ไว้นะครับเพราะว่าตาราง ASCII บางโปรแกรมอาจจะต้องใช้นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวขอ จบบทนี้ก่อนนะครับและคราวหน้าก็จะ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีเกี่ยวกับ ตัวดำเนินการนะครับหรือเรียก operator นะครับแล้วก็จะมี เกี่ยวกับการแปลงค่าตัวแปรนะครับ แปลงค่าชนิดตัวแปรนะครับเดี๋ยวก็ขอปิดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ